ของเราวันนี้พร้อมกับผมอิฐปารินทร์ครับแน่นอนที่เรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงที่ชมแล้วมีความสุขมาฝากกันรวมถึงเรายังมีตัวอย่างเรื่องย่อแล้วก็เกร็ดภาพยนตร์ใหม่มาให้ชมกันอีกด้วยกับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ครับ ส่วนตอนนี้เราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับกับสีสันความสวยงามของไฟประดับอีกหนึ่งสัญลักษณ์และสัญญาณแห่งการเริ่มต้นเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ใน Bangkok Illumination สองพันยี่สิบ ครับ
ได้นางเอกลูกครึ่งหน้าสวยคิมเบอรี่ไปสวมบทเป็นนางฟ้าแสนสวย สร้างสีสันให้กับพิธีเปิดเทศกาลแสดงเทคโนโลยีแสงสีริมโค้งน้ำเจ้าพระยาต้อนรับช่วงเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ อย่าง Bangkok Illumination สองพันยี่สิบ at Icon Siam มหัศจรรย์ประดับประดาแสงไฟและขบวนต้นคริสต์มาสเอกลักษณ์ไทยริมสายน้ำเจ้าพระยา ที่ตระการตาด้วยต้นคริสต์มาสสูง ยี่สิบ เมตร ซึ่งได้ศิลปินระดับโลกเจ้าของรางวัลเอมมี่อวอร์ด สองพันสิบแปด สาขาแอนิเมชันเป็นผู้ออกแบบและจัดแสดงเป็นครั้งแรกในประเทศไทย กับการผสมผสานความเป็นสากลและเอกลักษณ์ความเป็นไทยเข้าไว้ด้วยกัน โดยได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมวัดไทย ที่นำมาสร้างสรรค์เป็นลวดลายกราฟิกครั้งแรกในโลก อย่างเช่นลวดลาย Energy Flow ที่โดดเด่นด้วยการนำลายกระจังใบเทศ ซึ่งมักประดับอยู่ตามเสา ขอบประตูหน้าต่างของโบสถ์วิหาร พระพลาปราสาท พระเจดีย์และพระมหาธาตุมาประยุกต์ ตกแต่งโคมยี่เป็ง โดยวางลายกระจังตรงกลาง ประหนึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งพลังสร้างสรรค์ที่ส่งออกไปสู่จักรวาลอันยิ่งใหญ่ และลาย Celebration of Life ที่นำรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่นิยมใช้ตกแต่งกระจกสีของวัด ผสานกับเส้นสายของพลังแห่งความสุข และลายเส้นที่ชวนให้นึกถึงช่วงพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกเปล่งประกายส่องสว่างไสวริมโค้งน้ำเจ้าพระยาค่ะนอกจากนี้ยังจัดแสดงผลงานประติมากรรมของศิลปินระดับโลก ให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดอีกหลายต่อหลายคน อย่างเช่น Fantastic Planet สองฟิกเกอร์เรืองแสงสูง เจ็ด เมตรที่มีชื่อว่า Peeping Corner and What That ที่ออกแบบโดยศิลปินทัศนศิลป์ชาวออสเตรเลีย อแมนดา ปาเรอร์ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์แนว Stop Motion ที่ถ่ายทอดเรื่องราวอนาคตอย่าง Fantastic Planet ของเช็กและฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในทุกๆวันจะมีศิลปินดารานักร้องของไทยไปสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน ขึ้นมอบความสุขผ่านเสียงเพลงเสียงดนตรีให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจอยากไปสัมผัสการแสดงไฟสุดล้ำสมัยนี้ก็ไปกันได้นะคะ ที่ไอคอนสยามโดยจะจัดยาวข้ามปีไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคมปีหน้าเลยละค่ะ
สวยงามมากๆนะครับใครที่อยู่ในบริเวณนั้นหรือว่าผ่านไปผ่านมาแวะไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้ครับส่วนข่าวนี้ก็เป็นความสุขในรูปแบบของเสียงเพลงเสียงดนตรีกับคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุงของนักเปียโนโปรดิวเซอร์มือทองอีกหนึ่งคนของไทยอย่างพี่หนึ่งจักรวาลในคอนเสิร์ตคิดถึง Always Miss You by หนึ่งจักรวาลที่จะมีขึ้นในต้นเดือนหน้านี้แล้วครับ
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักไปเถิดนา หากพัดกลับมา แล้วกลัวน้ำตารักคงตกใน ฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้า นั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ
โชว์น้ำเสียงเพราะๆจากเหล่าศิลปินสองรุ่นสองวัย รุ่นใหม่และรุ่นใหญ่ ให้ได้ฟังกันสดๆ เป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยคอเพลงลูกกรุงทั้งหลายให้ได้ฟัง ได้เคลิบเคลิ้มย้อนวันวานกันก่อนเลยนะคะสำหรับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลคิดถึง Always Miss You by หนึ่งจักรวาลเพื่อหารายได้สมทบทุน
คิดว่าเพลงสมัยนี้เพราะดีเนาะ เพลงแบบนี้ เพราะดีเพลงใหม่จริงๆก็คือสืบสานเพลงเหล่านี้ให้กลับมาดังในยุคนี้ได้
มูลนิธิหอการค้าไทย
เราวางแผนไว้ว่า
ที่นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์มือทองหนึ่งจักรวาลเป็นหัวเรือใหญ่ขึ้นแท่นควบคุมและเรียบเรียงบทเพลงที่จะนำไปร้องไปเล่นในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยตัวเองทั้งหมด
ในเมื่อบางทีเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก พี่เล็กไม่รู้จักพี่ปุ๊ ครั้งนี้เขาจะได้ซาบซึ้งว่าเฮ้ยบทเพลง
ผ่านเสียงร้องของเหล่าศิลปินต่างรุ่นต่างยุค
ที่ เราต้อง
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ทั้งอรวีสัจจานนท์ มิ้นท์มาริวัน ออสคีรีบูล ปุ๊อัญชลี ส่วนรุ่นเล็กก็มีทั้งเจ้าของแชมป์และศิลปินจากรายการ The Golden Song ซีซั่นหนึ่งและสอง ไม่ว่าจะเป็นแอดโชคชัย ผิงผิงสรวี โตโต้ธนเดช สิทธิ์กรวิทย์ เอฟ รัฐพงษ์ และภูภูริวัฒน์ค่ะ ซึ่งคอเพลงลูกกรุงทั้งหลายก็เตรียมตัวเตรียมเงินในกระเป๋าแล้วไปดื่มด่ำกับบทเพลงเพราะๆกันได้นะคะ
อยู่ในวงการมาเยอะ เล่นให้ศิลปินแทบทุกคนแทบทุกยุค
ในวันเสาร์ที่
ที่
ห้า ธันวาคมต้นเดือนหน้าที่อัลตราอารีนาโชดีซีหาบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์เจ้าเดิมค่ะ
คิดว่าเป็นครู ผมแต่งเพลงเหล่านี้มาที่วันนี้เขาแค่อายุ
เป็นประจำนะครับเช่นเคยทุกวันศุกร์แบบนี้เราก็มีช่วงที่ถูกใจคอหนังทั้งหลายมาฝากกันกับหนังใหม่สุดสัปดาห์ไปชมกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้ Mister Movie ของเราจะเตรียมภาพยนตร์ใหม่เรื่องอะไรมาอัปเดตกันบ้างสวัสดีคุณนัทด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณอีดสวัสดีครับคุณผู้ชม
คุณนัทครับสัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายเยอะไหมครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ซบเซามาหลายสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้ก็มีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายด้วยกัน หก เรื่องครับ ซึ่งก็หลากหลายแนวอีกด้วยครับ
นำมาให้ชมค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายด้วยนะครับให้คุณนัทเลือกเลยดีกว่าจะเริ่มด้วยเรื่องไหนก่อนดีครับ
ได้เลยครับ งั้นผมขอเริ่มด้วยภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าหนังสงครามจากฮอลลีวูดอย่าง The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตายครับ ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงของสมรภูมิรบในอัฟกานิสถาน กับภารกิจเสี่ยงตาย เมื่อทหารอเมริกันจำนวน ห้าสิบสี่ คน ถูกล้อมด้วยกองกำลังตาลิบันกว่า สี่ร้อย คน ในเขตแดนที่ไม่มีทางออก และอันตรายที่สุดในโลก พวกเขาจึงต้องหาหนทางเอาตัวรอด ด้วยการต่อสู้แบบสุดชีวิต และฝ่ายุทธภูมิล้อมตายนี้ไปให้ได้ครับ
You're not gonna die.
We're brothers.
ก็ถือว่าเป็นหนังแอคชั่นฟอร์มใหญ่เลยนะครับ ใครที่ชอบภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้แบบสงครามแบบนี้นี่ถูกใจกันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ โดยเรื่องนี้นะครับก็ได้นักแสดงมากความสามารถอย่างออร์แลนโด บลูม สกอตต์ อีสต์วูด และเคเลบ แรนดี้โจน มาร่วมถ่ายทอดบทบาทการันตีความสนุกไปอีกด้วยครับ
ยังไงไปชมกันได้นะครับ และยังมีภาพยนตร์แนวอื่นๆบ้างไหมครับ เผื่อว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้ชอบภาพยนตร์เกี่ยวกับสงครามแบบนี้ครับ
จริงๆมีอีกหลากหลายเลยครับ ทั้งภาพยนตร์แนวผจญภัยคอมเมดี้ที่นำแสดงโดยนางเอกสาวสวย แอน แฮทอเวย์ อย่าง The Witches แม่มดครับ กับเรื่องราวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับคุณยายผู้เป็นที่รัก แต่ชีวิตของพวกเขากลับเปลี่ยนไป เมื่อเด็กน้อยถูกหลอกล่อให้ไปยังคฤหาสน์แสนสวย และได้พบกับแม่มดสาวสวยสุดไฮโซ ผู้กำลังรวบรวมผองเพื่อนแม่มดของเธอมารวมตัวกันเพื่อทำแผนชั่วร้ายที่ยากเกินจะคาดเดาครับ
A mouse. Mm-hmm. Why on earth would I be carrying around a mouse?
ภาพยนตร์แนวสยองขวัญสั่นประสาทควันหลงส่งท้ายเดือนฮาโลวีน ซี ปีศาจซ่อนแอบ เรื่องราวของคุณแม่สาวที่เริ่มจะกังวลกับลูกชายวัยแปดขวบของเธอ เพราะเขามีอาการที่แปลกไปเมื่อเขาพูดถึงเพื่อนใหม่ที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ รวมทั้งนิสัยของเขาก็เริ่มจะก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นฝันร้ายที่ลุกลามคนในครอบครัวครับ และ She Dies Tomorrow แพร่พันธุ์วันตาย กับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เกิดภาวะหลอนประสาทภายหลังจากการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ และเชื่อว่าตัวเองกำลังจะตายในวันรุ่งขึ้น เมื่อเธอได้เล่าเรื่องนี้ให้กับบรรดาคนรอบข้างฟัง ส่งผลให้พวกเขาเกิดอุปทานหมู่ และเชื่อว่ากำลังจะตายในวันรุ่งขึ้นด้วยเช่นกันครับ
She did this, did this, did this. Ready.
แต่ละเรื่องนี่น่าชมทั้งนั้นเลยนะครับ ยิ่งเรื่องสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างหลอนเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ เป็นภาพยนตร์จิตวิทยาที่นักวิจารณ์ยกให้เป็นงานร่วมสมัยแห่งยุค ทำนายภาวะกลัวตายของยุคโควิด สิบเก้า ได้อย่างน่าขนลุกเลยครับ
หลากหลายแนวอย่างที่คุณนัทได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะมีทั้งแอคชั่นดราม่าผจญภัยสยองขวัญระทึกขวัญกันไปแล้วแต่ว่าหกเรื่องนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่แล้วครับ ยังมีภาพยนตร์จากเอเชีย รวมถึงคอมเมดี้เบาๆ ผ่อนคลายสมองของไทยเราอีกด้วยครับ อย่างรักหนูไหม ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากเซิร์งโปรดักชั่น ที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศออกมาว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่อยู่ในจักรวาลของไทบ้านเดอะซีรีส์ซึ่งในเรื่องนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสาน หรือวิถีชีวิตที่มีวัว ควาย และทุ่งนาเพียงเท่านั้น แต่เป็นการเล่าเรื่องราวของอีสานแบบฉบับใหม่ ในมุมมองของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาอยู่ในเมืองครับ
เราสิอยู่นำกันแบบนี้ได้อีกโดนปานใด
我们要
และปิดท้ายด้วยภาพยนตร์ดราม่าจากแดนมังกร ลีป ตบให้สนั่น เรื่องราวอัตชีวประวัติของหลางผิง โค้ชและนักวอลเลย์บอลหญิงคุมทีมชาติจีน โดยเรื่องนี้ก็ยังได้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนตัวจริง มารับบทแสดงนำด้วยครับ
你只要成为你自己。
ครบแล้วนะครับทั้ง หก เรื่องของสัปดาห์นี้กับภาพยนตร์ใหม่ที่เข้าฉาย ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยโหน่าชมมากๆเลยครับ
เห็นด้วยเลยครับ คุณผู้ชมที่ชอบเรื่องไหนแนวไหนก็เลือกชมกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนตอนนี้เราไปชมกันครับว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เรามีที่ให้ได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนกันที่ไหนบ้างในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มด้วยงานเป๊กผลิตโชค fifteen Anniversary The Final Odyssey Concert ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ต่อด้วยคอนเสิร์ตนั่งใกล้ได้แค่นี้ เจี๊ยบกับจุ้ยคุยเล่นร้อง ที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน และปิดท้ายด้วยงานที่น่าจะถูกใจเหล่าคนรักสัตว์กับงาน Thailand International Dog Show สองพันยี่สิบ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ถูกใจงานไหนเลือกไปกันได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เวลาของเราทั้งสองคนก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนขอลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ